สวัสดีครับ ผมต้องสิงห์บุรีครับ ก็วันนี้มี พระบูชาครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณครับ ปีสองห้าห้าสี่ครับ ของวัดสุทัศน์ กรุงเทพนะครับ มหานคร ก็เอามารีวิวให้ชมครับ เป็นพระบูชาครับ ด้านหน้าเขียนว่า ท้าวเวสสุวรรณครับ ส่วนด้านหลัง ก็เป็น เขียนว่าวัดสุทัศน์นะครับ เทพวรารามครับ อันนี้น่าจะเป็นหน้า หน้าผมไม่แน่ใจครับ แต่ เห็นเขาเรียกว่าเป็นหน้าพระ เห็นไหมครับ สองหน้านะครับ ไม่เหมือนกันครับ อันนี้เป็น เป็นท้าวเวส อันนี้น่าจะเป็นเหมือนพระ พระอะไรสักอย่างครับ เพื่อนๆรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เพราะว่า ส่วนตัวผม ไม่มีข้อมูลครับ ไม่รู้ครับ เอาแบบศึกษาร่วมกันดีกว่าครับ ด้านล่างฐานก็โอ้ย โลหะครับ อย่างดีครับ หนักมากครับ กรามขึ้นเลย สวยดีนะครับ ดูใน โลหะตรงนี้ครับ หนักมาก นี่ครับ รายละเอียดตรงนี้ครับ คมดีครับ หน้าตาติดชัดนะครับ องค์ท้าวเวสก็สวยงามครับ เดิมครับ เก่าจนสนิมขึ้นครับ ปีห้าสี่ นี่ก็ไม่ ไม่นานมากครับ ประมาณ วันนี้ สิบปีแล้วนี่ ก็ ใช้ได้ครับ เพื่อเอามารีวิวให้ชมครับ เพื่อ เพื่อนๆพี่ๆเจอแบบนี้ก็ เป็นพระแท้ครับ ดูง่าย คมๆแบบนี้ครับ ผมก็เอามารีวิวให้ชมเฉยๆครับ แต่เรื่องรายละเอียดความ รู้ผมก็ไม่ค่อยมี เท่าไหร่แต่ผมรู้ว่าเป็นพระแท้ครับ นี่ครับ มี ยันด้านข้าง ทั้งสองข้างครับ เออผมอยากจะรู้จริงๆอันนี้คือเขาเรียกว่าพระอะไรครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆครับ ชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ครับผมผมฝากคอมเมนต์นะครับ ว่าเพื่อเป็นความรู้ครับเกี่ยวกับ พระครับ เขาเรียกว่าพระอะไรครับ เพื่อนๆที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ก็องค์นี้ผมก็ได้ไปนำ ไปออกใบเซอร์นะครับ ก็ เป็น ผ่านมาตรฐานการรับรองครับของบัตรสมาคมครับ นี่ครับ วัดสุทัศน์เทพวรารามครับกรุงเทพครับปี สองห้าห้าสี่ครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆพี่เพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ก็เดี๋ยวมีได้พระองค์ไหนมา ก็จะมารีวิวให้ชมครับ สำหรับนี้ผมต้องสิงห์บุรีครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีดีสวัสดีครับเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ